ร้อนอ่ะเอ๋ โอ๊ยทำไมอากาศเมืองไทยมันร้อนอย่างนี้เนี่ย
แหมไปอยู่เมืองนอกมาอาทิตย์หนึ่งทำเป็นบ่นนะแม่คุณเนอะ อ้าวนั่งก่อนเดี๋ยวไปหาน้ำเย็นๆมาให้
อืมอืม
เฮ้ยหมิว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 ทำไรอะ ร้อนเหรอ
ร้อน
เอาน้ำเย็นๆไปก่อนเดี๋ยวพัดลมมาให้
อืม
น้ำเย็นวันนี้เนี่ยเติมให้เต็มพิกัดหิวเมื่อไหร่บอกเติมไม่อั้นโอเค
อืม โอเค
มาแล้วจ้าพัดลมมาแล้วคราวนี้แหละหมิวมันจะได้เย็นๆจะได้เลิกบ่นสักที อ่ะเสียบปลั๊ก นี่ บรรยากาศดีขึ้นเลยใช่ไหมล่ะหมิวโอ้โหเย็นสบายเลยอะ
โอ๊ยทำไมเปิดพัดลมเบาจังเลยอ่ะมันร้อนรู้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เลยหมิวเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเราอะเพิ่งกลับมาจากช้อปปิ้งข้างนอกร้อนๆใช่ไหมแล้วก็พัดลมมาเราก็เพิ่งเปิดนั่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายร้อนแล้ว
อืม
สมัยเรียนขี้บ่นยังไงตอนนี้ก็ขี้บ่นเหมือนเดิมเลยนะ
เออเออ อ่ะนี่แล้วนี่ซื้ออะไรมาเยอะแยะมากมายเนี่ยของดีทั้งนั้นเลย
หนังหนังหนังเอาไว้ดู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 
อืม เออว่าแต่ว่าวันนี้เรียกหมิวมาเนี่ยมีอะไรให้รับใช้คะคุณเอ๋
อ๋อเออเกือบลืมไปเลยอะ
อืม
คืนนี้เราจะมีปาร์ตี้
อืม
อ่าถ้ามีปาร์ตี้ก็ต้องพูดถึงเรื่องอาหาร
อืม
และหมิวก็คือหนึ่งในเพื่อนเราที่ทำอาหารเก่งที่สุด
จริงอ่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วไปดูกันว่าในครัวมีอะไรทำ
อืมไป
ไป โอ้ โอ้โอ้ โอ้
นี่นี่แอร์ทำไมไม่เปิดแอร์ก็ไม่ได้เสียนะ
ก็มันเปลืองไฟไงล่ะหมิวขนาดเดือนที่แล้วอ่ะเปิดแอร์ยี่สิบห้าองศาเหมือนที่เขาบอกเลยค่าไฟอ่ะมาเป็นพันเลยอ่ะ
แสดงว่าไม่รู้จัก Eco Green
Eco Green เหรอ Eco Green คืออะไรอ่ะ
อืม Eco Green คืออุปกรณ์ประหยัดพลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะที่ทำให้เครื่องปรับอากาศเนี่ยทำงานได้ฉลาดขึ้น แล้วก็สามารถประหยัดค่าไฟได้เกือบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ประหยัดค่าไฟเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โหเยอะดิแล้วบ้านหมิวมีปะล่ะ
อืมบ้านหมิวมีแอร์หลายตัวและติดทุกตัวแล้วด้วย แล้วตอนนี้รู้ไหมว่าหมิวว่ามีเงินเหลือมากกว่าเดิมอีกสามารถนำเงินไปใช้จ่ายได้เพิ่มขึ้นนะ
อือหือ
และที่สำคัญอ่ะราคาไม่แพงติดตั้งง่ายด้วย และหมิวก็เป็นส่วนหนึ่งของการลดภาวะโลกร้อนด้วย
Eco Green
อืม
อุปกรณ์ประหยัดพลังงานไฟฟ้า
ใช่
ประหยัดไฟได้เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีเงินเหลืออีกเยอะ
อือฮึ
แถมยังลดโลกร้อนได้อีกด้วย
ใช่
อย่างนี้อย่างนี้ต้องรีบสั่งซื้อซะแล้ว
อืม นี่นี่นี่หมิวโทรให้รู้เหรอเบอร์อะไรมานี่เลย